สวัสดีค่ะ เธอเคยเป็นเหมือนฉันปะ เวลาเราจะแต่งหญิงอย่างเงี้ย นอกจากหนวดที่มันเป็นอุปสรรคเราแล้ว มันมีอะไรบ้าง หนึ่งขนขา สองขนนี้ค่ะแม่ นี่แล้วเราก็จะขาดความมั่นใจ แล้วผู้ชายก็จะตกใจแบบนอกจากตกใจหนวดเราแล้วหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนะคะนั่นคือ COSMIC ตัวนี้นะคะเขาเคลมเลยว่า ดีกว่าแบรนด์อื่น วิธีใช้ของนางนะคะ ก็ต้องเปิดฝาก่อน เขย่านางมา อยู่ท่านี้5 ถึง 10 นาทีเหรอแม่ กลิ่นหอมนะให้ถูย้อนขน หัว COSMIC ไม่ต้องตัดขนหมอย ซอยขนตูด ดกขนแคม เพราะนางเอาอยู่และไม่แสบไม่คันไม่อะไรทั้งสิ้นเลยแม่ ใครที่อยากได้นะคะ ไปตำกันได้กับตัวแทนจำหน่ายของเราในเพจของนางได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เด้อ เฮีย ปัวหนึ่ง